สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาสอนเต้นเพลงโคตรซิ่งนะคะ ซึ่งก็ไปเจอคลิปของน้องคนนี้นะคะ ที่เต้นใน TikTok มารู้สึกว่าท่าเต้น มันดีนะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวเราไปดูท่าแรกกันก่อนเลยนะคะท่าแรกให้เราเตะขาขวาไปนะคะ เตะไป 1 แล้วเตะกลับมา 2 แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นจังหวะที่3เนี่ยให้เราเหมือนขับรถนะคะปุ๊บ3 4 ฝั่งนี้แล้วก็เลี้ยวมาฝั่งนี้ปุ๊บเป็น 5 6ให้เราทิ้งน้ำหนักมาที่ขาซ้ายนะคะ6หลังจากนั้น 7 8 นะคะ ให้เราเอามือขวาเนี่ยลูบไปอย่างเงี้ยค่ะ 7 ไปด้านหลังศีรษะ 8 ลงมาอย่างเงี้ยค่ะ ทวนเซตนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ 1 2 3 เป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 ต่อท่านะคะ เซตที่2นะคะ ให้เราทำการผลักอกนะคะ ผลักมาทางซ้ายบน แล้วก็ลงไปซ้ายล่างนะคะ ทุกคนเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 นั่นเองค่ะ ทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 เซตต่อไปนะคะ ให้เรานะคะ ในส่วนของขาเนี่ยให้เราจิกแล้วก็เปิดส้นหลังขึ้นแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะโดย ให้เรานะคะไปทางขวาก่อนนะคะท่าแรกเนี่ยให้เราใช้ไหล่ช่วยได้นะคะ ทุกคนเป็น 1 และจังหวะ2เนี่ยเอามาปิดตาแบบนี้เอามือมาปิดตานะคะปุ๊บเป็น 2 หลังจากนั้นจังหวะ 3 ไปฝั่งนี้ค่ะปุ๊บ 3 แล้วก็จังหวะ 4 เอาขึ้น 4 แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นจังหวะที่ 5 นะคะ ทุกคนค่ะให้เราทำการควงสะโพกจากซ้ายไปหาขวาออกมาข้างหน้าแบบนี้นะคะ พร้อมกับเอามือชี้ใส่สมองใส่หัวนะคะ ทุกคนค่ะก็จะเป็น 5 แล้วก็จังหวะ 6 เนี่ยเอามือทั้งสองข้างลงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ 6 ขึ้นแบบนี้ค่ะ ทุกคนค่ะก้มหน้า 7 8 นั่นเองค่ะทวนเซตนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ 1 2 3 ไป 1 2 3 แล้วก็ 4 5 6 7 8ท่าทั้งหมดก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทวนท่าทั้งหมด 1 รอบนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 แล้วก็ 4 5 6 7 8 สำหรับใครที่อยากเต้นเพลงนี้นะคะ ก็จะทิ้งคลิปไว้ด้านล่างนะคะ ทุกคนก็กดเข้าไปดูนะคะ แล้วก็จะมีของคนที่คิดท่าเต้นเพลงนี้ด้วยนะคะ ก็ตามไปติดตามน้องใน TikTok ได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ